บาท
ระวังมือ
ปัดเสีย
มามือรันด้วย
มือสั้นมือสั้นมือสั้นไปละตังมือสั้นเลย
โอ้โหมันหมัดด้วยนะป้อมหรอกเรา
พี่นั่นนะ
เอามันในนี่เอาเข้า
ย่อยออกมาเล่นทีวีนะ
ปลาตะเรียตามตาเรียในเวทบุ๊กเดี๋ยวมันละทิ้งมันจะมีบูดา
กดละตะวันออก
เดี๋ยวก็ได้ยังไว้ที่ใบ
ไอ้ชูนั่นมาจ่ายนี่เป็นกี่บาท
เว้นเป็ดเนาะให้
ก็จะเล่นมันคงมันดิ่งก็เล่นกันเนาะ อืม ปลากายเววาวเลยเนาะ อืม
เป็นการเลย
เข้าไปเลย
กาเป็ดต้องมาอยู่กับเหตุการณ์กันแน่
เออ
เสียงใครดัง
กุ้งเตะในตัวเล็กได้ ตาใกล้มันนั่น
เอาคลิปลาน
อ๋อเป็นอย่างนี้เลย
นี่ไปถึงญี่ปุ่นด้วย
ที่ญี่ปุ่นด้วยเขาคนลุงเนาะ
น้อยสิบล้านเนาะ
ได้
ถ้าเป็น
ได้เลย
จริงกันเนาะ
ได้มันก็ลุยเลย
เก็บไว้กี่ปีแล้ว
เก็บไว้ หาหาหาปี
อ๋อ ซึ่งเราเราเชื่อว่าเป็นเป็นของที่มีค่าใช่ไหม
ครับ
ครับ อะไรบ้างที่เราเห็น
ครั้งในนั้นเราเห็นมันเป็นลายเป็นลายเลย
อืม
ว่าต้องไปแดงเป็นลาย
ลายแปลกๆเราเคยเห็นมาก่อนไหม
เออลายเล็ก
เคยเห็นมาก่อนบ้างไหมว่าลักษณะแบบนี้เคยเห็นบ้างไหม
ไม่เคยเห็น
อ่า ซึ่งเราคิดว่ามันมันคืออะไร
มันว่ามันน่าว่าที่เป็น ตามแมวน่าว่าที่เป็นตามแมว
อืม เราพบได้ยังไงครับ
ลูกตามมันผลัดเป็นลูกร้องนี่ลูกร้องไอ้ตึ้งนั้น ลูกเบ้า ลูกเบ้ามันลุงเก็บลูกตามจนพบ
อืม คือที่ที่ที่พบนี่เป็นเป็นใต้ทุนบานใช่ไหม
แต่ต้นบาน
ซึ่งอ่า พอไปห้าลูกต่างซึ่งก็พบ
พบพบไอ้นี่มา
มันมันลักษณะตอนนั้นที่เห็นมันเป็นเป็นแบบไหนอ่ะที่ว่า
เห็นมันมันกว้างดินลอยอยู่อีกนึงมันลอยเววอยู่ตึ้งนั้นเป็นกระจายจากแสงตรงมันเวว กับคุดมา
อ่า ซึ่งข้างๆมันมีมีสากไว้บางสากซับได้
มีมีดูกสากแมว
อืม
สองสามสี่
อืมซึ่งเราจะว่าลูกไอ้กลมๆนี้คือมา น่าจะมาจากสากแมว
น่าว่ามาจากสากแมว
อืม ซึ่งเรายักยัก พอจะเรียกออกมาว่านี่มันเป็นเป็น เป็นแบบลูกแก้วไหมหรือว่ายังไงเป็นลูกแก้วไหม
แต่ผมเล่นผมว่ามันไม่เหมือนลูกแก้วนะแต่ผมก็ต้องใส่อยู่เหมือนกันว่าที่เป็นน่าจะเป็นเป็ดตามแมวที่เขาว่านะ แต่ว่ามันมันไม่เหมือนลูกแก้วมันถึงบ้านเราก็เรียกว่าบิลเลียดนะ มันจะไม่เหมือนกัน
มันเล็กกว่าใช่ไหม
มันเล็กขนาดมันก็ลูกแก้วนัดนี้มันไม่มีนะตามที่ผมเห็นเด็กเล่นนะเนาะมันไม่มีนัดนี้มันมีนัดที่เล็กที่สุดใจเยอะกว่านี้
อืม เราเชื่อว่าเป็นเป็นของที่มีขาไหมครับเล่ๆ
ก็ผมคิดว่าพนัน ผมคิดพนันนะ
อืม จะต้องผ่านการตรวจสอบ
อ่าครับนั้นที่เราจะต้องผ่านแบบ แต่ว่า ประมาณว่าต้องผ่านน้องเล็บปานนั้น